นิทานชาดกเรื่อง หนูกับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้หลอกลวงรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นหนู มีตัวโตขนาดเท่าลูกหมู มีบริวารห้าร้อยตัว อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ใกล้กับที่อยู่ของหนู คิดจะลวงกินหนู ในวันหนึ่ง มันจึงทำทียืนด้วยขาข้างเดียว อ้าปากแหงนมองจ้องดูดวงอาทิตย์อยู่ หนูพระโพธิสัตว์เห็นมันแล้วคิดว่า หมาจิ้งจอกตัวนี้คงจะเป็นผู้ทรงศีล จึงเดินเข้าไปใกล้ไต่ถามดูว่า ท่านชื่ออะไร หมาจิ้งจอกตอบว่า เราชื่อทันมิกะ แปลว่าผู้ทรงธรรม หนูจึงถามว่า ทำไมท่านยืนเท้าเดียวไม่ยืนทั้งสี่เท้า หมาจิ้งจอกตอบว่า ถ้าเรายืนสี่เท้าแผ่นดินจะไหว จึงยืนเท้าเดียว หนูจึงถามต่อว่า ทำไมท่านยืนอ้าปาก หมาจิ้งจอกตอบว่า เราไม่กินอย่างอื่น กินลมเป็นอาหาร หนูจึงถามต่อว่า ทำไมท่านจ้องดูดวงอาทิตย์ หมาจิ้งจอกตอบว่า เรานอบน้อมพระอาทิตย์ หนูเชื่อว่าหมาจิ้งจอกเป็นผู้ทรงศีล จึงพากันบำรุงมัน ฝ่ายหมาจิ้งจอกก็จับหนูตัวสุดท้ายกินเป็นอาหารทุกวัน กินเสร็จก็เช็ดปากยืนต่อ เป็นเช่นนี้เรื่อยมาจนหนูลดน้อยลง วันหนึ่ง หนูโพธิสัตว์คิดจะตรวจดูว่าหนูบริวารหายไปไหน จึงไปบำรุงหมาจิ้งจอกเป็นตัวสุดท้าย พอได้โอกาสหมาจิ้งจอกก็จับหนูโพธิสัตว์ไว้เพื่อจะกิน หนูรู้เรื่องราวทั้งปวง จึงกล่าวคาถาว่า ผู้ใดกล่าวเชิดชูทำให้เป็นธงชัย ล่อลวงให้สัตว์ทั้งหลายตายใจแล้วซ่อนตนประพฤติชั่ว ความประพฤติของผู้นั้นชื่อว่าเป็นความประพฤติของแมว หนูพูดพลางกระโดดเกาะคอหมาจิ้งจอก กัดที่ซอกคอมันตายทันที ฝูงหนูได้กลับมากัดกินหมาจิ้งจอกเป็นอาหารและอยู่สุขสบายสืบมา